บายดีเอฟพีของสว่างชาแนลทุกท่านมาแล้วมาแล้วสว่างชาแนลเอาเมื่อนี่เฮากระจามานําเสนอเห็ดพามักมี่ชุบงงวกับเฮาซื้อมักมีมาหน่วยหนึ่งในซองสามมือเฮาก็ะจามาบอกมันชีสุกหรือว่สุกเนาะเอ้าติดตามจุ่มเลยเลยระบาดนี้เซอร์สาลามีมะหน่วยหนึ่งมืนบักใหญ่ซื้อมะมุมมาในซองมือละพี่น้องสุกระบาดนี้มื่อนี้เฮาสีพามักมีมาเบิ่งกันว่า มันชีสุกหรือบุสุกมักมีตัในีเขาซื้อในราคา3.6มสดอนนี่แหละประมาณนี้ย่างมันนี้พามักมีอยูอ่หมึกยักษ์ขนมยักษ์สุกหมดเลยเรียกเป็นเรี่ยหมดเลย 오숙죽와 케이블 어차차차차 아뭐 이렇게 이러면 넘어오긴 이거 무숙이다 내놈. โอ้ซีบุงนามไปเลพี่น,น้องต้งซนบุไทวันวันี่่ือว่าคนเขาซื้นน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 อไม่สองมือเลย ยังนึงเรื่องอย่างว่าไร มีดกระบวยจะเข้าบนใด้องพี่น้องมีดบวยจะเข้าบนใดอันนี้ปาดสิ่งย่างชิปอยมีดน้อยมาปาดก่อนเอามีดบวกนิดน้อยมัดเสาะใหญ่กลางมันเอาออกมันกัดชิง่ายแาบนี้นะยางกระบวหลายเพราะว่าเขาใส่น้ำมันเดยนะครับมันกแบบมุมนิเอามีดน้อยมันเอาของมือมัน

ເອີ້ຍຕອນນີ້ຝາດໃສ່ອອກເພິ່ນລະເນາະເວນບໍາຍ

มันบักมีอยู่เมืองนอกพี่น้องเลยเห็นบมดทีข่ขนมขนมยักษ์แคนาดาเด่กขึ้นวันเกือบสี่สิบเหรียญโรง,งามจ้าดหน่อยพี่น้องงานปันนีนม้มาด้ไหม ตอนนี้มันกำลังี่เอาใจเอาบัวพี่น้องมาเมืองชีไดลลายปไนไหนหนุวยบังใหญ่สิบกิโลพุนะ่น่ะเกือบสิบสองกิโลมีน,นุวยนี่นะี่ะเกือบสี่สิบเหรียญเพราะว่า,าราคามันถึงเดี๋ยวสนุกว่าคันเพลงแห้งจิบมูยูละห้าหกสิบด่วนพลัดตะกรอนตะวัาลัดถึงมันลงราคาขนาดท้าซื้อไม่ได้สองมือเลยนะครับมาหมุมไว นี่ให้บุบัวนี่มาด้มอนกแกะบัวก็โอเคอยู่หวานอยู่แต่ว่าสีบัวงามสีบัวจากแดงขึ้นทุกเคลือเนาะนี่สีบัวจากงามปันไยบัวบัวละไบน่อืมเห็นบัวสีมาเบิ่งดูพี่น้องโอ้โถ่ตีออกมาเนะก็โอเคอยู่ได้แลยเนี่ย กับพ่อเบิ่งกับงานไม่ได้เนาะมับเจียวแล้ว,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 วกับฉีกับพอได้อยู่แต่ว่านวลบัวโบยจากหลายพี่น้องเลยเอ,มอามาดามคุยโตแบบนี้ตัวแด่เห็ดเลี้ยวแล้วมนันเซปูเบี้ยนะตัวนี้ใช่บอกแบบนี้อืมอพอดีดอได้ทิมขี้อยังมือเลยมือโอ้ยังบุงมือฮอนมือทิมเถอะมาให้มาดามเราแกะมกันกันมันชิดได้หลายไไแบบนั่นแหละฮ่ารีวิวให้มึงอีพี่น้องโอ้พิซซ่าแซ่อยู่แล้ว พุดีอ,อากาศกะห้อนเมือนี้พี่น้องเลยตอนนี้กะใกล้ชิเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเบิ่งผลงานของมาดามนี่หนึ่งเปียงสองเปียงสามเปียง <c oughs> สี่ห้าหกเจ็ดยังบเบลอแปดกำลังแกะมีทั้งมดเทาพาเป็น8ปดเปียงน้ำกันโนนกระไดซามหนึ่นนงบบได้ลายมาเลยพี่น้อง นี่ส่งมาแล้วก็ได้ตัวเยหนึงสามนึ่งยังยังอีกสองเปียงแล้วใกล้สีเหียแล้วนี่ก็โอเคอยู่สามสิบห้าเกือบสามสิบหกเปียงก็ได้สามนึ่เขาก็มัดมีมันก็จะเพลงได้อยู่ทางพี่นึบ่คืออยู่บ้านเขาเนาะบ่คืออยู่เมืองไทยเมืองลาวของขันนี่เมืองไทยเมืองลาวเขาก็หน่วยหนึ่งจากหน่ยนึงเนาะอยู่บ้านของ เฉเียบร้อยแล้วนี่เลยม็ดเด uh co ียบร่อยแล้วก็เผ็ดเจดงตู้เย็นเนาะเาสำหรับคลิปนี้เขากาบบุมีอย่างไรเนาะเขาจะขอจบคลิปใบสม้กรณขอมกขอบใจอ g ีทุกทุกท่านที่ติดตามชมมา่องสว่างชา n นลเขานะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอก่าวคำว่า เอาสบายดีบายบาย FC ท,ทุกท่านพบกันคลิปหน้าเออ้อยำหอนแล้วเขามีคลิปหลายแล้ววันนี้นะ